โดนทำร้ายร่างกาย เรา
สวัสดีค่ะมาทานข้าวเย็นกันนะคะ
ก็คือเอาฉมวกมาแทงพุ่งใส่บ้าน
ลดเสียงให้หน่อยดิ
แล้วเราก็เปิดประตูไปเขาก็เอาอีโต้เขาฟันเลยเราก็เอาประตูดันก็เลยไม่เป็นไรมาก
นี่ค่ะ ข้าวคลุกกะปิ
โอ้โหเอาสมหวกพุ่งใส่บ้าน
เอาอีโต้มาไล่ฟัน
ข้าวคลุกกะปิ
เอาอีโต้ไล่ฟัน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าไปถามผู้ใหญ่บ้านนะคุณพิษณุศรีแสงบอกว่า
แล้วก็ต้มยำกุ้งปลาทู
ก็เคยไปแจ้งตำรวจให้พาผู้หญิงคนนี้ออกจากหมู่บ้านแจ้งไปแล้วสี่รอบนะ
อืม
เพราะลูกบ้านแจ้งว่าเธอมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อชุมชน
วันนี้กินต้มเอ้ยกินข้าวคลุกกะปินะ
ครั้งแรกตำรวจพาตัวไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนผ่านมาผ่านไปปุ๊บกลับมา
อืม
กลับมาบ้านก็เอาอีกฮะถือมีดทำร้ายชาวบ้านเหมือนเดิมครั้งที่สองผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจไปอีก
กินไหมพี่ทิศ ข้าวคลุกกะปิ
ทีนี้เขาบอกว่าพอครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยจะไปไม่ใช่หนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
คนแบ่งให้
ครับ
จะไปทีวันสองวัน
อร่อย
แล้วก็กลับมา
โอ้
แล้วก็กลับมาก่อเหตุเหมือนเดิมซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างเป็นอันตรายต่อชาวบ้านอยากให้ทางโรงพยาบาล
คือเอาคุกปีกบอกกูหุงข้าวห้าถ้วย
รักษาให้หายขาดมาเลย
อืม
เวลาถูกส่งตัวไปรักษาให้หายขาดแล้วค่อยส่งกลับมาอยู่ในชุมชน
ฮะหุงข้าวกี่ถ้วย ปัญญาอ่อนหุงอะไรเยอะแยะ
จะดีกว่า
จะดีกว่า
อ๋อ
ลองฟังดูนะฮะ
อืมอร่อย
พฤติกรรมเขาก็เหมือนเป็นคนแบบไม่ค่อยจะเหมือนเป็นคนจริตน้อยๆอะครับเขาจะประมาณถือมีดถือเลื่อยเดินพฤติกรรมบางทีก็ไปขอตังค์เขาพอเขาไม่ให้เขาด่าทอแล้วก็ถือน้ำลายมากนะครับตามเนี้ยตลอดครับแล้วชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวแต่เราก็ดำเนินการไปสามครั้งแล้วนะครับคือลักษณะคือก็ชาวบ้านก็ตามผมก็ลงมือกับที่ตำรวจที่ตู้โกงนำส่งนำส่งเนี่ยสวอร้อยเวรก็ต้องบันทึกเขาจะทำเรื่องไปทางโรงพยาบาล
กุ้ง กุ้ง ปลาทู ต้มยำปลาทู
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาทำเรื่องไปแล้วก็ตามขั้นตอนแต่ก็ที่ประชาชนก็สงสัยนะครับว่าทำไมออกมาเร็ว
ใส่เห็ดด้วยอ่ะ
นี่ฮะช่วงหลังก็
อืม
พอส่งตัวให้ให้ตำรวจเสร็จปุ๊บวันสองวันก็กลับมาอย่างรอบล่าสุดเนี่ยฮะถูกส่งไปเมื่อสัปดาห์ก่อนวันอาทิตย์กลับมาแล้ว
มาเลย อืม
ทีมข่าวก็เข้าไปในในบ้านหลังนี้นะครับก็ได้คุยกับทั้งผู้หญิงคนนี้แล้วก็แฟนเขานะฮะผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบปี
อ๋อ ครับ
นี่ฮะทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับเธอเธอบอกจริงๆไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยนะนักข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมพี่ต้องถือมีดถือไม้กวัดแกว่งไปมาเธอบอกว่าแค่ป้องกันตัวไม่เคยทำร้ายใครเลยนะอันนี้มุมผู้หญิงคนนี้นะฮะ
อ้อ อืม ก็ยัง ยังพูดกันได้อยู่นะเท่าที่เท่าที่ผู้สื่อข่าวเราคุยด้วยนะครับ
ยังคุยได้ฮะ คือทีมข่าวก็พยายามจะเป็นตัวกลางในการสื่อสารออกมาว่าตกลงคิดอะไร
อืม ครับ
นะตำรวจจับไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลการันตีว่าเธอไม่ได้ป่วยอะไรนะ
อืม
วันนี้นักข่าวไปคุยเธอก็ตอบเรารู้เรื่อง
ก็ตอบ ถามตอบรู้เรื่องทุกอย่าง
ถามว่าทำไมพกอาวุธ
อืม
แล้วเดินถือมีดไกวไปไกวมาป้องกันตัวเฉยๆไม่เคยทำร้ายใครเลยขณะที่แฟนเธอนี่บอกนะครับว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหากับใครนะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาที่ที่เสียงมันดังเนี่ยหรือดูรู้สึกว่าเอะอะมาเธอก็เพราะทะเลาะกัน
หมายถึงว่า
ทะเลาะ
ทิศไหน
ตัว
กันเอง
น้ำอ่ะ
ตัวเขาทะเลาะกับแฟนหนุ่ม
อ่าทะเลาะกันสองคน
อืม
อืม
ไหนที่รินน้ำไม่ให้อ่ะ
ซึ่งเพื่อนบ้านก็เลยคิดว่า ไปตะโกนด่าใครเข้า
นี่ไงเขาฟิต
อ๋อ
เพราะเสียงมันดังใช่ไหม
อ๋อ
อ่าเพื่อนบ้านที่ไม่รู้เนี่ยว่าทั้งสองคนนี้เขาทะเลาะกันก็คิดว่า ผู้หญิงคนนี้ไปตะโกนด่าเพื่อนบ้าน และยิ่งเห็นไปถือมงถือมีดหน้าบ้านเนี่ย
แป๊บเดียวแข็งละ
ก็เลยคิดว่า หวังจะทำร้ายเพื่อนบ้านความจริงไม่ใช่
น้ำลำไย
เธอบอกทะเลาะกันเองในบ้าน
อืม
แล้วก็บางทีเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงโยนข้าวโยนของ ก็โยนกันเอง
ครับ
แต่บางครั้งที่เมื่อกี้บอกว่ามีฉมวกฉมวกพุ่งไปปักแถวบ้านเพื่อนเนี่ย
อืม
เธอบอก ทะเลาะโยนของกันเองแต่ของมันทะลักไปบ้านข้าง
อ๋อไม่ได้เจตนาอ๋อ
เออมันทะลักไปบ้านข้างๆข้างบ้านก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้
โยนฉมวกเข้ามา
โยนฉมวกโยนหม้อโยนไหใส่เพื่อนบ้าน
อืมครับ
ไม่จริงฮะ
ครับ
ลองฟังดูนะครับ
แค่คือแบบเดินป้องกันตัวไม่ได้ ถ้าตีใครหรือว่าทำร้ายใครสักคน
ต้มยำทำเองอร่อยมากเลย
ไม่ได้ ผู้หญิงอะค่ะไม่ได้หรอก
ครับ
อืม
ป้องกันตัวไม่เคยคิดทำร้ายใคร
เอออ้าวเอาละ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลไหมที่พอส่งไปโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลก็ส่งกลับมาเพราะว่า
ครับ
นักข่าวเลยคุยกับเขารู้เรื่อง
ใส่เห็ดตั้งเยอะ
คือโรงพยาบาลก็ประเมินว่าไม่ได้มีอันตราย ก็เลยส่งเอ่อก็เลยปล่อยตัวออกมา เพราะฉะนั้นเราไปถามตำรวจบ้างนะฮะว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเอ่อจะป้องกันยังไงได้บ้างนะครับร้อยตำรวจเอกรัตพงศ์ศรีนอกรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการเจ้าของคดีนะฮะคือท่านเนี่ยให้ข้อมูลอธิบายนะครับว่าต่อก่อนหน้านี้เมื่อชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจก็มาถึงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็เข้าควบคุมตัวหญิงคนนี้แล้วนะฮะ เบื้องจากเนื่องจากเบื้องต้นเนี่ยพบว่าอาจจะสติไม่สมประกอบก็เลยใช้พรบสุขภาพจิตฮะ พระราชบัญญัติสุขภาพจิตซึ่งตามข้อกฎหมายเนี่ยเขาระบุว่าให้เจ้าหน้าที่ส่งตัวบุคคลนั้นๆไปยังสถานพยาบาลของรัฐเพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและประเมินอาการเบื้องต้นตำรวจก็บอกว่าทำตามเลย ทำตามกฎหมายทุกอย่างก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ปรากฏว่าทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่นั่นเนี่ยเขาประเมินแล้วว่าเธอไม่ได้อยู่ในภาวะอันตรายเขาก็เลยปล่อยตัวออกมาซึ่งอันนี้มันไม่มันไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ตำรวจก็จับแล้วไงก็จับส่งโรงพยาบาลแล้ว
นี่ค่ะ
กำหนดให้ไปดำเนินคดีไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลก่อน
อืม ใช่แล้วประเมินก่อน
ครับ
ปรากฏประเมินแล้วก็โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเขาก็ปล่อยออกมา
ก็ต้องให้เขากลับบ้าน
เออก็ตำรวจ
ตามกฎหมาย
ตำรวจก็บอกก็ไม่มีอำนาจสิที่จะทำได้แล้วท่านก็อธิบายแบบนี้แต่ถ้าสมมติอ่ะถ้าสมมติไปตรวจละเอียดเพิ่มเติมแล้วพบว่ามีการใช้สารเสพติดอะไรเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะนำตัวมาดำเนินคดีอืม
อันนี้มันเป็นช่องว่างนะ ตะวันดูนะ ช่องว่างระหว่าง ความรู้สึกของเพื่อนบ้าน
อืม
ใช่ไหมแต่ตำรวจบอกเขาก็ยืนยันตาม ความเห็นแพทย์
อ่า
แพทย์รับรองแล้วว่าเธอไม่ได้อันตราย
แต่เพื่อนบ้านก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
แต่เพื่อนบ้านก็เห็นภาพ
เออ
ถือมีดถือฉมวก
ใช้มีมีดมีดอิโต้ไล่ฟันอย่างเงี้ย
ใช่มันจะไป นอนหลับได้นะหลับลงไหมล่ะเป็นเพื่อนบ้าน
เออ อา
เออเพราะฉะนั้นไอ้ตรงช่องว่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน่วยงานไหนอะ
ครับ ก็จะจะเป็นคนที่เข้าไปพิจารณาอย่างละเอียด
จะเป็นหน่วยงานไหน คืออาจจะไม่ถึงขั้นแบบ
อืม
อันตรายจนทำร้ายคนอื่นตลอดเวลาแต่ว่าก็เนี่ยอย่างเงี้ยถือมีดถือไม้เดินไปเดินมาไอ้ตรงนี้อ่ะใครจะดูแลความปลอดภัยหรือว่าใครจะดูแลความรู้สึกของคนที่อยู่บ้านรอบ
อา เออใช่ แล้วเขาบอกเอาจริง ๆ เขาแจ้งหลายรอบนะ
ๆอ่า
ถ้ามัน แล้วถ้ามันไม่มีอะไรจริง ๆ เนี่ยเขาจะแจ้งทำไม
ไม่แต่ตำรวจก็บอกผมแจ้งมาทุกครั้งผมก็จับทุกครั้ง
เขาก็มา ก็บอกก็ทำตามหน้าที่
แล้วขั้นตอนก็บอกให้ต้องไปโรงพยาบาล
อืม ครับ
โรงพยาบาลก็สแตมป์มาว่าไม่ไม่อันตรายต่อใคร
อืม
ก็กลับมาก็วนลูปแบบนี้ฮะสี่ห้ารอบคำถามคือว่ามันจะวนกี่รอบและชาวบ้านเขาจะต้องย้ายหนีกันไหมล่ะอย่างเงี้ย
อืม เออ นั่นน่ะสิ
เออไปดูนะฮะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทีมข่าวเองก็สงสัยมากประวันเพราะว่าเรารายงานข่าวคนหลอนยาเสพติดทำร้ายเพื่อนบ้านบ้างข่มขืนแม่ตัวเองก็มีนะฮะ
ครับ ช่วงนี้ข่าวคลั่งยาเยอะมากนะ
วันก่อนก็เอาค้อนทุบหัวพ่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทีมข่าวพี
อืม ใช่
ที วีสงสัยก็คือทำไมสถานการณ์การระบาดยาเสพติดณตอนนี้เนี่ยมันรุนแรงและมันก็เป็นภัยคุกคามของครอบครัวของคนใกล้ตัวนะฮะเราพยายามหาคำตอบนะครับว่าตกลงจำนวนคนที่ติดยาเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าหรือยามีมากปริมาณมากขึ้นราคามันลดลง
ครับ เออ ระบาดหนักกว่าเดิมแค่ไหนหรือเปล่า
ซึ่ง เป็นไปตามนั้นนะเป็นไปตามที่ทีมข่าว
ครับ
วี ที วี เองตั้งสมมติฐาน
ราคาถูกลงเหรอ?
ราคายาถูกลงมากครับตอนนี้
โอ้โฮ
เราได้แล้วเราได้คุยกับคนที่เขาเสพยา
อืม
คนที่ไปบำบัดยาเสพติดที่ถ้ำกระบอก
อ๋อ
เป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวเองฮะว่าเขาซื้อยาเนี่ยง่ายดายมาก
เขาบอกได้เดินไป สาม หลัง ได้แล้ว
แล้วผมจะมันจะยากอะไรอะ
อืม
สำหรับคนที่เสพยาคนที่ติดยายามันหาง่ายมาก
อืม
เดินไปเนี่ยออกจากชุมชนมาเนี่ยนิดเดียวไม่กี่ก้าว
ก็ยิ่งเป็นอุปสรรคต่อคนที่เลิกอะ
อ่า
เลิกไม่ได้ เพราะรู้ว่ามันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย
เนี่ย คุณคิดดูนะไปอยู่กับหลวงพ่อที่ถ้ำกระบอกใช่ไหมไปกินยาไปอาเจียนไปเข้าแคมป์ไปเข้าค่ายแต่กลับมาก็เยอะเจอสังคมเดิม
อืม เออ สภาพสังคมแบบเดิม
แล้วเดินไปอีกสามบ้าน
อืม
ก็ได้ยามาเสพ
อืม
คุณจะเข้าถ้ำกระบอกอีกกี่รอบ
ครับ
มันถึงจะเลิกยาได้ไอ้วงจรเหล่านี้เนี่ยนะที่ทีมข่าวพีทีพยายามหาคำตอบว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำให้วันนี้ยาเสพติดมันทำร้ายคนรอบตัวทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ตัวเองนี่ฮะเราเดินทางไปที่ถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรีวันนี้ก็มีผู้บำบัดยาเสพติดแล้วก็สุราเข้ามาทำการบำบัดนี่ฮะเพราะว่าเป็นปกตินะครับทางวัดถ้ำกระบอกก็รับบำบัดยาเสพติดแต่วันนี้เห็นทีมข่าวบอกจำนวนคนไม่เยอะมากเพราะว่าพระที่นี่เป็นช่วงที่เขาเดินออกธุดงค์
อืม อืม
เป็นพระออกธุดงค์ก็เลยปิดรับผู้เข้าบำบัดชั่วคราววันนี้มีผู้เข้าบำบัดที่ยังบำบัดต่อเนื่องไม่จบโปรแกรมสิบห้าวันและผู้ที่บำบัดแล้วเตรียมบวชต่อแล้วก็ตั้งใจออกธุดงค์กับพระสงฆ์หลังจบโปรแกรมบำบัด
อืม
คือมันมีทั้ง
มีหลายแบบนะ
บำบัดเสร็จกลับบ้าน
ครับ
กับชุมชนบำบัดเสร็จบวชต่อ
อืม
เป็นลูกศิษย์หลวงพี่หลวงพ่อแล้วก็เป็นพระไปเลยนี่ฮะเพราะฉะนั้นแม้ว่าวันนี้คนบำบัดเนี่ยจะไม่มากนะครับ แต่ทีมข่าวได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะครับอายุสิบเก้าปี น้องคนนี้ก็พยายามให้ข้อมูลทีมข่าว พี พี ที วี ซึ่งน่าสนใจมากฮะประวันท่านผู้ชมฮะน้องบอกว่าเข้าวงการยาเสพติดมาเนี่ยนะครับยาบ้าราคาลดลงเรื่อยๆนะ
อืม
เด็กคนนี้อายุสิบเก้าเขาบอกว่าเสพยาตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหนครับ
คุณรู้แล้วคุณจะตกใจ น้องคนนี้บอกเสพยาบ้าตั้งแต่ป.